สวัสดีครับ รถไฟไทยอยู่ที่อำเภองาวลำปาง อาร์ บี หนึ่งหนึ่งเก้า พามา เก็บ overpass overpass สิบเก้า เอ สอง ฝั่งฝั่งขวา อาร์ บี หนึ่งหนึ่งเก้า เป็นสะพานข้ามครับ overpass สะพานข้ามรถไฟ สิบสี่ สิบห้า องศา เย็นเฉียบนะครับ เมืองงาว เย็นพอๆกับพะเยานะครับอยู่ใกล้กัน หลายทีมนะครับ เจอ ทีมพรรคพวกกัน มา เก็บ berm นะครับ berm ก็คือ ที่ ที่ตัด slope นะครับ เรียก berm overpass สิบเก้า เอ สอง สะพานข้าม ช่วง ก่อนถึงสถานีงาวนะครับ ห่างสถานีงาวสักกิโล ครึ่งประมาณเนี้ย ฝั่งนี้ไม่ได้ ช็อตกรีด ปลูกหญ้านะ ตะข่ายดำๆ ใช้ปลูกหญ้า ถ้าเป็นแถวแถว อุโมงค์แม่กาก็จะเป็นช็อตกรีด กิโลกิโลครึ่งนะครับ ตรงไปเนี่ยเป็น สถานีอำเภองาว ก็ได้ สรุป อาร์ บี หนึ่งหนึ่ง เก้า อำเภองาวลำปาง สามสิบสี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับยัง อีกนานนะครับนาน ไม่ได้ลุล่วงไปถึงไหน บรรยากาศ อาร์ บี หนึ่งหนึ่งเก้า อำเภองาวลำปาง ตรงไปนั่นก็เป็น เข้าไป เมืองพะเยานะครับ ตรงแนวไปเลย แนวรถไฟก็ตรงไปโน่นแหละนะครับ ใช้ ขุดแบบนี้แหละขุดเขา วางหินวางลาวางหมอนวางรางไป ยาวไปโน่น ช่วงนี้ไม่มีเสาครับมีแต่โอเวอร์พาส สะพานข้ามนี่ ครับก็สรุป ปลายปี อาร์ บี หนึ่งหนึ่งเก้าก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบสามสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้แหละ สถานีก็ยัง ไม่มีอาคารนะครับเป็น แค่ปรับพื้นที่ไว้เฉย แค่ปรับพื้นที่ไว้เฉย
มันช่วยงานมันไม่มาติดต่อไม่ได้โทรศัพท์ก็ไม่รับ แต่ไอ้ครูโทรไปบอกให้ให้มาทำงานให้มันหน่อย แต่จะกินค่าแรงผมอยู่
ครับนี่คือสรุปปลายปีครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โชคดีมีเงินใช้สวัสดีครับ